สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ บ้านใหม่ สุดอลัง อบอุ่นน่าอยู่มาก ณเดชน์ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ บรรยากาศชื่นมื่น หวานใจ ญาญ่า เคียงข้างไม่ห่าง ย้ายเข้าอยู่แล้วเรียบร้อยสำหรับบ้านยิ่งเย็น บ้านหลังใหม่ของพระเอกซุปตาร์ ณเดชน์ คูกิมิยะ ที่เก็บเงินตั้งใจสร้างไว้อยู่กับครอบครัว และวันนี้ 13 พฤษภาคม หนุ่มณเดชน์และคุณแม่แก้ว ได้ถือฤกษ์ดี วันนี้จัดงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต อันนี้ก็มีบรรดาญาติ คนสนิท และเหล่าคนดัง คนบันเทิง อาทิ พี่เอ ศุภชัย แหวนแหวน ปวาริสา แดงธัญญา ดิว ปิ่นกมล รวมถึงหวานใจคนพิเศษ อย่างญาญ่าอุรัสยา ที่มาพร้อมกับแม่ปา มาร่วมงานอย่างอบอุ่นเรียบง่าย แถมบรรยากาศภายในบ้านก็น่าอยู่สุดๆ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ